สวัสดีครับเพื่อนๆรักเกษตรอินทรีย์นะครับครับวันนี้นะครับเรานะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM นะครับที่เป็นชีวภาพอินทรีย์นะครับหัวเชื้อ EM นะครับก็คือนะครับเป็นกลุ่มของจุลินทรีย์นะครับที่มีประสิทธิภาพนะครับสามารถนำไปเป็นหัวเชื้อนะครับในการทำปุ๋ยนะครับ ทำจุลินทรีย์บำรุงต้นไม้นะครับ หลากหลายสูตรนะครับไม่ว่านะครับจะเป็นการหมักปุ๋ยนะครับหรือ เป็นน้ำจุลินทรีย์ต่างๆนะครับเพื่อนๆไม่มีน้ำจุลินทรีย์นะครับก็ขอให้เพื่อนๆมี EM นะครับครับเราจะครับพาเพื่อนๆนะครับมาทำหัวเชื้อ EM ครับสูตรนี้ทำแล้วสามารถนำไปขยายได้ถึง 20 กิโลนะครับสูตรนี้ง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้นะครับเพื่อนครับก็คือประโยชน์ของ EM นะครับประโยชน์ของหัวเชื้อ EM ที่เราจะทำวันนี้นะครับสามารถนำไปฉีดพ่นรดพืชผักของเพื่อนได้นะครับอัตราการใช้นะครับ 1-2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับแล้วก็ใครที่มีบ่อปลานะครับก็สามารถนำน้ำ EM นะครับไปรดราดนะครับ ในบ่อปลานะครับ บ่อปลาจะไม่มีกลิ่นนะครับเหม็นนะครับแล้วก็สามารถนะครับดับกลิ่นปศุสัตว์ได้นะครับนำไปฉีดพ่นรดราดคอกสัตว์นะครับ คอกสัตว์ก็จะหอมสะอาดด้วยนะครับครับแล้วก็นะครับสามารถนำไปรด พวกโถสุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะครับและก็ยังสามารถดับกลิ่นห้องน้ำที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อีกด้วยนะครับนี่คือประโยชน์ของ EM นะครับอายุการใช้งานนะครับจะอยู่ได้1ปีนะครับ1ปีเน้นวางในที่ร่มนะครับอัตราการใช้งานนะครับก็คือ2ช้อนโต๊ะนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับรดฉีดพ่นราดนะครับกับพืชผักของเรานะครับวันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำกันเลยนะครับจุลินทรีย์หัวเชื้อ EM นะครับ นะครับเพื่อนครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่คืออุปกรณ์นะครับที่เราจะต้องนำมาทำ หัวเชื้อจุลินทรีย์ EM นะครับเราก็จะใช้นี่นะครับผักนะครับเศษผักนะครับนี่ครับเพื่อน นี่ครับเศษผักนะครับเน้นว่าต้องเป็นเศษผักสดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแตงโมเปลือกแตงโมหรือว่าผักบุ้งผักกาดผักกะหล่ำถั่วฝักยาวหรือเปลือกสับปะรดหรืออะไรก็ตามที่เป็นเศษผักนะครับเน้นขอให้เป็นผักสดนะครับครับเราใช้2กิโลกรัมนะครับ ผักอะไรก็ได้ไม่เห็นครับผักบุ้งอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับเปลือกแตงโมครับสับปะรดผักกาดกะหล่ำอะไรก็ได้ที่เป็นผักสดนะครับ ครับแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับครึ่งกิโลกรัมนะครับ ครับน้ำตาลทรายแดง เราใช้ครึ่งกิโลกรัมนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆมีกากน้ำตาลนะครับก็ใช้กากน้ำตาลได้นะครับ ถ้าเกิดมีกากน้ำตาลก็ใช้กากน้ำตาลนี่คือกากน้ำตาลครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีนะครับกากน้ำตาลนะครับถ้าใครมีกากน้ำตาลก็ใช้กากน้ำตาลครับแต่นะครับน้ำตาลทรายแดงนะครับ อันนี้นะครับน้ำตาลทรายแดงนะครับจะมีความหอมนะครับจะมีความหอมเข้มข้นมากกว่ากากน้ำตาลนะครับสองตัวนี้นะครับน้ำตาลทรายแดงจะมีความหอมและเข้มข้นมากกว่ากากน้ำตาลนะครับและน้ำตาลทรายแดงนะครับก็ยังผ่านการฟอกสีนะครับที่น้อยมากนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับอาหารของสุขภาพได้เลยนะครับอันนี้นะครับน้ำตาลทรายแดงนะครับเราใช้ครึ่งกิโลกรัมอันนี้กากน้ำตาลเราไม่ใช้นะครับเราใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช้เก็บไว้นะครับถ้าใครไม่มีน้ำตาลทรายแดงก็ใช้กากน้ำตาลได้นะครับครึ่งกิโลนะครับครับต่อไปนะครับก็จะเป็นโหลนี่ครับโหลใส่หมักครับ ใส่หมักของเรานะครับ1ใบนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นน้ำเปล่านี่นะครับน้ำเปล่าที่สะอาดนะเพื่อนครับ ครับน้ำเปล่า1กิโลกรัมนะครับโหล1ขวดนะครับน้ำเปล่าขอให้เป็นน้ำที่สะอาดนะครับไม่ใช่น้ำประปาที่มีคลอรีนนะครับเพราะเราทำหัวเชื้อ EM นะครับเราต้องเน้นน้ำสะอาดนะครับ ครับอันดับแรกนะครับก็ อันดับแรกนะครับเพื่อนแล้วก็เอาผักนะครับ นี่นะครับผักใส่โหลเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ2กิโลกรัม นะครับ นำผักใส่โหลเลยนะครับ อันนี้มีหลายอย่างนะครับเพื่อนๆผักมากมายนะครับ ผักใส่โหลนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะทำนะครับเพื่อนๆไม่ต้องมีสัดส่วนนะครับเหมือนในคลิปที่เราทำก็ได้นะครับไม่ต้องถ้าเกิดเรามีผัก1กิโลกรัมนะครับเราก็ใช้น้ำตาลทรายแดง3ขีดก็ได้นะครับครับหรือเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดมีผักเยอะนะครับเช่น3กิโลกรัมนะครับเราก็ใช้น้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมนะครับครับสัดส่วนไม่ต้องเหมือนที่เราทำก็ได้นะครับแต่อันนี้ผัก2กิโลน้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลน้ำเปล่า1ลิตร1กิโลนะครับ ครับ ก็ผักใส่โหลเลย เราก็จะมีแตงโมมีกระหล่ำผักอะไรที่เหลือจากครัวเรือนที่เราไม่ได้ใช้นะครับขอให้เป็นผักสดนะครับ ไม่ใช่ผักเน่านะครับผักสดๆนะครับที่เรามาเหลือใช้แล้วนะครับผักบุ้งผักอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีผักบุ้งนะครับ แตงโมนะครับ กระหล่ำครับ เปลือกสับปะรดก็ได้นะครับ ครับเราก็จะมีหัวเชื้อ EM ใช้กันนะครับ ครับ อย่างที่บอกไปนะครับเพื่อนถ้าเราไม่มีจุลินทรีย์น้ำนะครับเราก็สามารถใช้น้ำ EM เราได้นะครับ ไปผสมกับปุ๋ยก็ได้นะครับอันนี้นะครับครับเราใส่ไปแล้วนะครับผัก2กิโลกรัมนะครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับเราก็ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเลยนะครับ ครึ่งกิโลกรัมนะครับ นี่นะครับ จะมีความหวานและเข้มข้นกว่ากากน้ำตาลนะครับเพื่อนๆน้ำตาลทรายแดงนะครับ ไม่ต้องคนนะครับเพื่อนๆไม่ต้องคนนะครับ นี่นะครับ หมักแล้วนะครับ ก็ต่อไปนะครับเพื่อนๆครับก็จะเป็นนะครับ น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่า1กิโลนะครับเป็นน้ำที่สะอาดนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะเราทำหัวเชื้อ ครับ EM นะครับเราต้องใช้น้ำที่สะอาดนะครับ ครับ1 กิโล นะครับเมื่อเราหมักเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับเราก็ปิดฝานะครับ ครับปิดฝา เมื่อเติมน้ำเปล่าลงไปแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาเลยนะครับ ปิดฝานะครับแล้วก็วางไว้ในที่ร่มนะครับเพื่อนๆหมักวางไว้ในที่ร่มนะครับ1 เดือนนะครับครับแต่ระหว่าง1 เดือนนะครับระหว่าง1 เดือนนะครับประมาณทุกๆ2 วันนะครับเราต้องมานะครับคลายฝาออกนะครับครับเพื่อไล่แก๊สนะครับ ไล่อากาศนะครับอันนี้นะครับครับเราต้องคอยมาคลายฝาออกนะครับประมาณ2 วันคลายทีก็ได้นะครับ ครับ นี่นะครับปิดฝาอันนี้ก็จะเป็นโหลพวกขนมที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเศษวัสดุเราหาเองได้ง่ายๆนะครับครับเราก็จะมีจุลินทรีย์หัวเชื้อ EM ใช้นะครับครับสูตรนี้ก็จะมีการขยายเชื้อนะครับเดี๋ยวรอให้ได้เดือนหนึ่งก่อนครับเดี๋ยวเราจะแนะนำนะครับวิธีการขยายเชื้อ EM ครับขยายต่อได้ไม่รู้จบนะครับนี่คือการเพาะเชื้อ EM นะครับ นี่เราก็ขยอกหน่อยกันนะครับเพื่อให้น้ำน้ำตาลเข้ากันนี่นะครับ หมักไว้แบบนี้เลยวางทิ้งไว้นะครับที่เราบอกไปนะครับอายุงานนะครับ อยู่ได้1 ปีวางไว้ในที่ร่มนะครับที่มีแสงสว่างนะครับครับ2 วันนะครับมาคลายฝาออกนะครับมาคลายฝานะครับ เพื่อไล่อากาศไล่แก๊สนะครับคลายฝาครับ คลายฝาแล้วก็ปิดไว้ต่อนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ ถ้าใครเป็นฝาเกลียวแบบนี้ไม่ต้องหมุนก็ได้เสียเวลาครับตีลงไปเลยนะครับตอนนั้นแล้วก็เปิดขึ้นมา นี่เป็นเกลียวนะครับอันนี้ครับก็ปิดไปเลย กดลงไปนะครับง่ายๆครับ ครับก็เสร็จสิ้นนะครับการทำหัวเชื้อ EM ของเรานะครับครับเดี๋ยวครบ1 เดือนแล้วนะครับเราจะเอาน้ำ EM ที่เราเพาะเชื้อไว้นะครับมาขยายให้เพื่อนดูนะครับว่าเราขยายแบบไหนต้องใส่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราให้อันนี้ครบ1 เดือนก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆนะครับ โหล1ใบนะครับผัก2 กิโลนะครับน้ำตาลทรายแดง1 กิโลกรัมหรือใครไม่มีน้ำตาลทรายแดงนะครับสามารถใช้กากน้ำตาลได้นะครับ1 กิโลกรัมนะครับแต่เราใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับจะมีความหวานและเข้มข้นกว่ากากน้ำตาลนะครับ แล้วก็ โหล1ใบนะครับน้ำ1 กิโลนะครับผัก2 กิโลน้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลนะครับนำทุกอย่างใส่โหลหมักกันไว้นะครับปิดฝาวางไว้ในที่ร่มนะครับ1 เดือนนะครับครับเก็บได้1 ปีนะครับพอ1 เดือนแล้วนะครับเราก็สามารถนำน้ำจุลินทรีย์ EM นี้นะครับไปใช้งานได้เลยนะครับครับ2-3 วันครับเราหมั่นมาคลายฝาออกเพื่อไล่อากาศไล่แก๊สนะครับแล้วก็ปิดต่อนะครับ พอน้ำหมักชีวภาพพวกนี้ส่วนมากจะมีแก๊สครับเพื่อนๆถ้าเกิดอยู่ในขวดโหลแล้วครับครับพื้นที่น้อยครับถ้าเราหมักใส่ถังใหญ่ไว้จะไม่ค่อยมีแก๊สนะครับมีพื้นที่เยอะกว่ากันนะครับ ครับเพื่อนๆก็เสร็จสิ้นนะครับการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM ของเรานะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆลองไปทำดูครับเพื่อนๆง่ายๆนะครับครับเดี๋ยวรอ1เดือนแล้วนะครับ เราจะมาอัปเดตนะครับเพื่อนๆครับว่า ผลการหมักของเรา1เดือนจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการขยายเชื้อให้ดูด้วยนะครับ สามารถขยายเชื้อได้นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสวยงามนะครับรวมมิตรผักนะครับเพื่อนๆครับครับมีประโยชน์มากมายครับจุลินทรีย์ EM ของเรานะครับ อันนี้จุลินทรีย์ที่6นะครับที่เราทำตัวที่6นะครับ ครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับ